ได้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 ยืดยขาซื่อๆหน่อยขามงนองไปเออขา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 เขาขวบเขาขวบนะเขาพู้ใช่ใช่โอเคอ่ะอืมจ้ัยอักนี้นอักเก้นอักเกนอัเกนอืมเอี่อักเกนอืม เมื่อี้มีทำท่าเนื่องลืมไปเอาเอาเอามือเอามือเดี๋ยวเล็เล็บีฟินิชเลนี่ยโอ้โหาล่างอรวะล่างนยเ้ยนายนายนายนอตะแคงนอนตะแคงนอนตะแคงโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บโอ้เจ็บเอาเอาเอาหนุนี้เอาเข่าเจ็บ เจีมันเี้ยมนักอ่อยังจหมอนเขาเลยออ่าร่านั่นเป็นอยงเขาทาไว้อาบางทีเทามันเนี้ยมันเ่าไปเสริมได้เลยเหมือนต้องห่งอะแต่เาบต้องทาให้มันหลวังหลวังอได้ะอโอเคตุลกี้ลุกมันก็ได้ตุลกี้เอาหัวโค้งขนเลยเป็นอย่างนี้โคกหัวเนี่ย

มือซื่อๆหน่อแกแหงหมดแค่ปออร่างไหมร่างหมดไหมอ่าโอเคมันมี่าง่งยกเย็นยกเย็นถ้ายกยกมึอกจะยกงอยก้ัได้ยกหนอยงไม่ได้ยกแรอาเอาเอามือมือมะอดกอดกอดแน่นๆเลยยกขึ้นเลยอข้างเดียวก็ได้อาหมอนข้างเดียวก็ได้อ่ติดจับนี่เลยจับที่ศอกนี่กับลกที่สอกเออเออเอกที่สอกนงแน่ๆอ่าอ่ามอา